ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE นะวันนี้เราได้ไปทดสอบนะครับรถ เขาเรียกรถ PPV นะครับซึ่งเป็นตัวเราจะไปดู ตัวที่แข่งกันตัวช่วงแบบ แข่งกันใครจะได้ที่สุดท้ายใครจะได้ที่ใกล้สุดท้ายแบบแถบหลังๆกันนะครับก็เลยไป วันนี้ได้ไปลองแบบจริงๆเป็นจังเลยนะครับใน NISSAN Terra กับ Chevrolet Trailblazer LTZ เนาะใช่ไหมตัว 4x4 ทั้งคู่นะครับตัวท็อปทั้งคู่เลยก็เลยวันนี้จะพาทุกท่านมาเปรียบมวยว่ามันมีหมัดเด็ดอะไรมันบี้กันยังไงในตัวแบบ ใกล้ๆแถบๆบ๊วยไปหรือแถบๆท้ายในรถ PPV กันนะครับเป็นยังไงไปฟังกันเพราะว่าจากที่ได้นั่งได้ฟังได้คุยกันในเบื้องต้นนะครับว่า แต่ละคันก็มีจุดดีจุดเด่นหลายๆตัวบางตัวเราเพิ่งได้ไปทดสอบแบบโฉมหลังๆเนี่ยเฮ้ยมันก็ทำเราว้าวได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็มาว่ากันเลยเอาแบบสั้นๆกระชับเลย
เข้าเรื่องเลยเนาะ
เอาเข้าเรื่องเลย
วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับชวนคุยเปรียบเทียบกันคือเรื่องของ PPV Pick Up Bed Passenger Vehicle หรือ Body on Frame หรือ Body on Chassis SUV ในไทยเนี่ย
ครับ
ท่านรู้อยู่แล้วนะวิ่งกันเกินบ้านเกินเมืองเป็นเรื่องของ Fortuner
ครับ
ตามมาด้วย Pajero Sport ก็ไล่บี้กันกับ Mu X นะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับผลัดกันนำผลัดกันตามต่อมาก็เป็น Everest ทีนี้ตัวที่ปลายๆหน่อยในเรื่องของยอดขายนะครับในเรื่องของยอดขายซึ่งผมบอกปลายๆคือปลายแถวแต่ไม่ได้หมายความมันไม่ดีนะครับนะก็คงทราบกันดีว่าคงจะเป็นตอนนี้คือ
อืม ครับผม อ่า ครับ อืม
NISSAN TERRA
ครับ
กับ Chevrolet Trailblazer ซึ่งผมเห็นข้อมูลจาก
ครับ
Headlight Mag เนี่ยเหมือนว่าล่าสุดเดือนล่าสุดเนี่ยยอด Trailblazer แซง Terra นะครับนะก็เลยวันนี้มีโอกาสที่จะไปเดินเข้าไปในโชว์รูมดื้อๆแล้วบอกขอลองขับสนใจนะครับนะขอเปรียบเทียบ2ตัวเป็นตัวท็อปของ
อืม
NISSAN TERRA ก็คือรุ่นเขาเรียก VL 4x4
อ่า
ราคา 1.427 ล้านซึ่งหลังปีใหม่ผ่านมาเนี่ยปรับอีก
ครับ
50,000 ก็จะเป็น 1.477 พูดง่ายๆเกือบล้านห้านะครับนะ
อืม
กับตัว Chevrolet Trailblazer ตัวท็อปก็คือ LTZ 4x4
ครับ
นี่ก็ 1479 จะเรียกว่าราคามันพอๆกัน
พอกันเลยล่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นมันน่าเอามาชวนคุยเปรียบเทียบกันว่า
ใช่ มันเหมาะ อ่า เปรียบมวย <laughs> ครับ
มวยรอง
ครับ
อย่าง2ตัวเนี้ยที่พูดเนี่ย
อ่า
มันเป็นยังไงชวนคุยเฉยๆนะครับเปรียบเทียบอย่าไปดราม่านะคุณดราม่าก็ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ดราม่ากับคุณนะครับนะเอาเลยเรื่องของเรื่อง
ครับผม ใช่ ครับ
รูปร่างหน้าตา
ครับ
คือ NISSAN TERRA เนี่ยความสดยังค่อนข้างเยอะเพราะเพิ่งเปิดตัวมาตอนตุลาคมของปลายปีที่ผ่านมาแต่
อืมมันใช่ครับ
Chevrolet Trailblazer โฉมนี้ก็เป็น minor change แล้วนะครับนะกระจังหน้าเป็นเหมือน2ชั้นมีชั้นบนกับชั้นล่าง
อืม ครับ 2018
แต่ตัวนี้มันตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเป็น
17นะ ครับ
2017 แล้วถ้าผิดขออภัยนะฮะรู้แต่ว่ามันเป็นปีแล้วนะครับนะ
อืม
เรื่องรูปร่างหน้าตาเป็นเรื่องของปัจเจก
ครับ
ผมมองว่า NISSAN TERRA เนี่ยเขาแลดูบึกบึน
อืม
หน้าตาอาจจะคล้ายนาวาร่าไปนิดแต่จริงๆเขาบอกว่าคล้ายแค่ฝากระโปรงกับมือจับแล้วก็ประตูนอกนั้นเขาออกแบบใหม่หมดเท่าที่ผมหาข้อมูลมาแต่หน้าก็ยังคล้ายนาวาร่าส่วนข้างๆกับท้ายนี่คล้าย
ครับ
SUV ตัวใหญ่ๆคันหนึ่งนะครับนะหน้ากว้างก็พอสมควรนะฮะมิติด้านกว้าง
อืม ครับ
1865 มิลลิเมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะไอ้เรื่องหน้าตาเป็นเรื่องของปัจเจกในขณะที่
แต่เจ
Chevrolet Trailblazer นี่หน้ากว้างเขาค่อนข้างกว้างกว่าเพื่อนมิติด้านกว้างจะ
ครับ
1902 มิลลิเมตรจำผิดต้องขออภัยนะถ้าจำผิดคือมันดูกว้างแต่หน้าตาเนี่ยบอกตรงๆว่าข้างหน้าของ
อืม
Chevrolet Trailblazer นี่ผมมองว่ามันโดยเฉพาะที่ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนเนี่ยมันไม่ค่อย
ไม่ค่อย
<laughs> ดูมีราคาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับราคารถนะครับนะแต่ว่าไฟหลังก็เป็น
ครับ อันนี้เราพูดถึงภายนอกก่อนเนาะอ่าครับ
LED ในขณะที่เทอร่าข้างหน้าก็แม้เหมือนนาวาร่าแต่ไฟก็โปรเจคเตอร์ไป
ครับ
Bi-LED นะเท่าที่ดู
Bi LED ใช่
ใช่ไหม
Bi LED
แต่ในขณะที่ด้านหลังของเทอร่าเนี่ยไฟเบรกเนี่ยมันเป็นไฟธรรมดา
ธรรมดาฮาโลเจนครับ
แต่ถ้าตัว ไฟหรี่จะเป็น LED แบบสเปกตรัมแบบเส้นแต่ในขณะที่ไฟท้ายของ
อ่า
Trailblazer เป็นเม็ด LED อยู่แล้ว
อ่า
มันก็แลกกันไปแลกกันมาเรื่องพวกนี้มันแล้วแต่การให้ค่าให้คุณอย่างที่พูดหลายทีแล้วชวนคุยเฉยๆว่ามันก็หล่อของมันทั้งสองคันแหละแต่มันคนละแบบกันนะครับนะผมมองว่าความสดใหม่ก็เป็นของเทอร่า
แลกกันไป ครับ อ่า ครับ
แต่ฟอร์ม หน้าตานี้ของเชฟ Trailblazer เนี่ยมันก็หล่ออยู่นะแต่เพียงแต่ว่าคือมันแอบนั่นนิดนึงตรงที่ว่าบังโคลนสี่ล้อของ Trailblazer เนี่ยตัวก่อน
อืม
minor change มันมีแล้วก็ใหญ่ด้วยใหญ่จนทำให้รู้สึกเหมือนล้อในซุ้มล้อมันเล็กๆทีนี้พอถอดออกมันก็ดูล้นๆ
ดูลำแม็ก อ่า ใช่
แปลกๆแต่หามาติดได้นะครับนะ
ครับ มีขาย
ในขณะที่ตรงนี้ของเทอร่าก็ดูสมส่วนอยู่แล้วนะครับสรุปเรื่องรูปร่างหน้าตา
เอาด้านนอกและด้านในด้านในด้วย
แล้วแต่ความเป็นปัจเจกเนาะ
ครับไล่ด้านในให้ฟังหน่อยด้านในการบุการตกแต่ง
อะไรเงี้ย คัน Chevrolet Trailblazer จะเน้นสีดำมันก็ดูสปอร์ตแต่สีดำมันจะทำให้ดูทึบดูไม่ค่อยโปร่งดูไม่ค่อยกว้างทั้งที่จริงมันก็กว้างนะครับนะคือรูปลักษณ์เบาะข้างในของเชฟ
อืม อืม ครับ
Trailblazer มันคล้าย Isuzu นะคล้าย MU-X แต่ไม่ได้คล้ายโดยสิ้นเชิง
ครับ
ก็มีการพยายามทำให้แตกต่างอยู่คือข้างในของ
มันเป็นริมเลียงริมเลียง <laughs> ครับ
Trailblazer นี่สีดำดูแนวสปอร์ตแนวแดชบอร์ดแนวอะไรก็ผมว่ามันก็ดูดีดูเหมือนมีราคาในระดับหนึ่งอยู่นะครับนะแต่ว่า
อืม อืม ครับ
รู้สึกว่า Trailblazer ข้างในในมือจับเสา B ไม่มีเนาะแต่เทอร่ามีของเทอร่านี่ข้างในตัวท็อป
ใช่
VL 4x4 จะเน้นเป็นสีน้ำตาลเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับแดชบอร์ดก็สีดำนะครับพวงมาลัยคือผมพูดตรงๆว่าการตกแต่งภายในนี่ผมความเห็นส่วนตัวนะ
อืม
เชฟ Trailblazer ออกจะทำดูดีกว่าเทอร่าวัสดุมัน
ใช่ดูดี
ดูข้างในมันยังไม่ค่อย elegant เท่าไหร่ความเห็นผมพวงมาลัยก็ที่เขาแซวกันพวงมาลัยทรงมดลูกแต่มันขับดีนะมันก็จับกระชับมือดีแล้วก็อย่างที่บอก
อืมอืม ครับ ใช่
Chevrolet Trailblazer มือจับเสา B ไม่มีเทอร่ามีแต่เทอร่าไปตรงคนขับนี่หน้าตีจริงๆ
อ่า ไม่มีไม่มีเสาเอ
คือมือจับเสา
ครับ
A ด้านตรงคนขับหายไปให้โหนพวงมาลัย
ไม่มี ครับแต่
หน้าจริง
ของเทเวเซอร์มี
ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับนะ
ก็ว่ากันไป
แล้วก็การลองนั่งดูนั่งสบายทั้งคู่เพราะผมมองว่ามิติด้านกว้างของ2คันนี้มีพอสมควรในเรื่องของความกว้างตัวรถนี่ปาเจโร่สปอร์ตจะด้อยสุดคือดูแคบสุดแต่ดูแคบสุดก็ไม่ใช่ว่านั่งไม่สบายนะแต่ท่านจะอึดอัดเรื่องการตกแต่งภายในเรื่องมือจับเรื่องเบียดเข่าอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับนะ
อืมสมัยคู่ อืม ครับ อืม ครับ เบาะแถวสอง
ข้างหน้าแล้วเนาะแล้วก็ข้างในเนาะ
อ่าครับ
เบาะแถว2เนี่ยเป็นอะไรที่อยากจะเชิดชู
ชอบเนาะเทอร่าใช่
เทอร่าเพราะว่าเทอร่าแทบจะเป็นเจ้าเดียวหรือเปล่านะถ้าผมพูดผิดขออภัย
ใช่ อ่าขอไป
ที่เบาะนั่งแถว2สามารถเลื่อนในแนวแบบเลื่อนถอยหลังเลื่อนไปหน้าได้นั่นหมายความว่าถ้าเบาะคู่หน้าเนี่ยเลื่อนมาชนเข่าท่าน
ขยับได้ อ่า เราก็ถอยหนี
ท่านก็ถอยหนีได้แต่รุ่นอื่นมันจะ
ครับ
fix ท่านถอยหนีไม่ได้
อ่าใช่
แล้วไอ้ที่นั่งหลังของเทอร่าเนี่ยเขาพยายามนำเสนอว่าเขาจัดที่นั่งแบบ
แถวสาม
theater แบบโรงภาพยนตร์นั่นคือแถว2มันเหมือนแถวสูงขึ้นเบาะก็สูงขึ้น
อืม อ่า ปึ๊บปึ๊บ
ท่านนั่งแล้วไม่จมท่านจะมองเห็นข้ามหัวของคนหน้าไป
ครับ อ่า ไปเลย
แล้วของแถว3เนี่ย แถว 3สูงกว่าไหมผมไม่แน่ใจเพราะผมลองไปนั่งแถว3ของเทอร่า
เจ็ด อ่า
ระยะระหว่างเข่าที่จะติดเบาะหน้าดีนะครับเทอร่านั่งสบายตรงนี้แต่ว่ามันเป็นหลุมที่นั่งลงไปไม่ค่อยลึกเพราะฉะนั้นท่านจะต้องชันเข่าในมุมที่ชันมาก
อืม ครับ มันสู้ Xpander ไม่ได้ <laughs> ครับ
มันก็จะเหนื่อยนิดนึงคงให้คนตัวเล็กๆผอมๆไปนั่งน่าจะเหมาะกว่าคนตัวใหญ่หรือคน
ใช่
slim โคตรๆแบบนี้ไปนั่งก็
ครับ อืมสลิมโคตรๆ
เหนื่อยนะครับนะ ทีนี้การจัดรูปแบบข้างในใช้สอยภายในอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะขอเชียร์เทอร่าคือการพับเบาะแถว 2เนี่ยมันง่ายโยกคันข้างเบาะแล้วมันไปเหมือนออโต้เลยคือมุ่งกลิ้งเข้าไปเลย
ครับ อ่า ครับ อ่าใช่ ง่าย ปึ้งไปอ่า
หรือมันจะมีกดปุ่มกดใกล้ๆคันเกียร์เนี่ย
อ่า
กดซ้ายขวาก็คือกดแถว2ซ้ายแถว2 ขวา
ใช่ ของขวา
กลิ้งฟุบไปได้เลยซึ่งตรงนี้ขอเชียร์นะครับแต่ข้างในของ Trailblazer ตรงนี้จะยังไม่ใช่จุดเด่นแต่อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงข้างในนะมันก็แลกหมัดกันนะ
อืม อืม
Trailblazer นี่ Amazing ผมอย่างกระจกออโต้สี่บาน
อืม
อันนี้ขอเชิดชูในขณะที่เทอร่าก็ออโต้บานเดียวด้านคนขับมันแลกหมัดกันได้อย่างเสียอย่างเนาะ
ใช่ <laughs> อ่า ตามนั้น อ่ะโอเคมาเครื่อง
โอ้แทบจะต่างไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างเลยเนาะ 2.5 2.4 ครับ
คือเทอร่า 2.3 bi-turbo เครื่องของเรโน190
ก็ 2.3ครับ
ม้า
อืม
แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง
ครับ
2,500 flat torque ชัดเจนนะครับนะส่วนแรงม้าสูงสุดที่ 3750 รอบในขณะที่ Trailblazer แรงม้าสูงสุดเป็นเครื่อง 2.5 180 ม้าเครื่อง
ครับ
2.8 ไม่ทำแล้วเหลือแต่ 2.5 180 ม้า
อืม
3,500 หรือ 3,600 รอบนี่แหละในขณะที่แรงบิดสูงสุด
ครับ
440 นิวตันเมตรที่ประมาณ 2,000 รอบฟังดูเหมือนไม่ใช่เป็น flat torque ถ้าผมพูดผิดขออภัยตัวเลขว่ากันขับขี่จริงไอตัวเทอร่าประกบคู่กับออโต้7จังหวะ
อืม อ่า อ่า
ในขณะที่ Trailblazer ประกบคู่กับออโต้6จังหวะ
จะว่าไม่รู้เกียร์สากลเปล่านะไม่รู้
ผม ขอพูดตรงๆเลยว่าเอาขั้นจริงๆนะ ใครกดก่อนก็นำก่อน
อืม อืม
มีรอรอบทั้งคู่แต่ไม่รอมากมายอะไรแต่จังหวะดึงทำไมผมรู้สึกเองนะเป็นความเห็นส่วนตัวนะต้องย้ำผมไม่มีมากี่นาทีอะไรเหมือนที่สื่ออาชีพทำนะนี่มันแค่ชวนคุยนะครับนะผมไม่ได้ไปถึงขั้นอะไรขนาดนั้นกลับรู้สึกเหมือน
ใช่ อ่าอ่า อ่า ครับ
Trailblazer มันดึงแรงกว่าเวลาดึงเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าใครกดก่อนนำก่อน
อ่า อ่า มันนั่ง
คือในส่วนของ Nissan Terra เนี่ยเวลารอบมันดึงเนี่ยมันจะดึงจัดกว่าหน่อย
อืม
คือมีความรู้สึกว่าพอ 2,000 รอบมันกำลังมันมาเนี่ยเวลามันลากฟืดไปจนเส้นแดงประมาณ 4,500 นี่มันลากสนุก
ครับ
ในขณะที่ไม่ได้บอกว่า Trailblazer ลากไม่สนุกแต่ Trailblazer ก็ดึงดีแต่เหมือนกำลากนี่ยังเป็นของเทอร่าที่ลากได้จัดจ้านดีจริงๆไม่ได้ลองที่ความเร็วปลายทั้งคู่แต่ผมมองว่าเครื่องทั้งสองเจ้าแล้วก็บวกกับเกียร์เนี่ย
อืม
เกินคือเกินหมายความว่าเกิน
อืม
คือขับขี่ท่องเที่ยวกันแรงเหลือๆนะเกินในความหมายก็คือขับไปไหนก็ได้ในไทยพร้อมลุยพร้อมอะไรเสมอเครื่องก็แรงเหลือๆทีนี้7
เหลือๆสบายสบาย
speed กับ6 speed ผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากมายนะความราบเรียบในการเปลี่ยนเกียร์
อ่าใช่ ครับ
ลืมดูไปว่าเดี๋ยวไปดูในคลิปได้ถ้าผมพูดถ้าลืมพูดขอไปลืมดูว่าเกียร์สุดท้ายเนี่ย
อืม อืม
สมมติวิ่งสัก100 110เนี่ยรอบเท่าไหร่แต่ถึงต่ำสมมุติว่าเทอร่าต่ำกว่าก็ไม่น่าจะต่ำมากคือกำลังจะสื่อว่ามันแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะขับจริงไปลองขับดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนผมมองว่าตรงนี้ไม่ได้เฉือนกันขาดได้เราละ7ก็ดูดีกว่า6
ใช่
นะครับนะแต่เอาเข้าจริงการขับขี่รสชาติการขับขี่แทบไม่ต่างขับดีทั้งคู่นะ
เกียร์ขับสี่ก็พอๆกัน
แต่เกียร์ขับ4นี่มีรายละเอียดนิดนึงปุ่มเนี่ยปุ่มมันเป็นปุ่มแบบ
อ่า
simplify เหมือนกันคือใช้งานง่ายๆเป็นปุ่มบิดกลมๆของเทอร่าเนี่ยชุดเกียร์ขับ4ชุดเลือกโหมดการขับ4เนี่ยมันจะเป็นแบบปุ่มบิดที่หน้าปัด
ครับ ครับ อืม บิด ครับ
ก็คือ 2H 4H แล้วก็ push เป็น4 low แต่เทอร่าได้เปรียบตรงที่ว่าเขามี
อืม
ล็อกเฟืองท้ายหลังหรือ rear differential lock แบบไฟฟ้าให้กดเพิ่มในขณะที่
อ่า ใช่ครับ
Chevrolet Trailblazer Chevrolet Trailblazer ยังไม่มียังมีแค่
ไม่มี
2H 4H แล้วก็ 4L อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เทอร่าก็เอาไปกินนะครับนะโอเค
ครับเอาไปกิน ต่อไป handling นะกันเนาะการขับขี่เบรกช่วงล่างไปเลยรวมไปเลย
การขับขี่ handling suspension brake อะไรพวกนี้รสชาติการขับขี่เนาะเมื่อกี้พูดแล้วว่าเครื่องกับเกียร์มันมีความต่างแต่ขับจริงนี่ขับดีทั้งคู่แทบไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญทีนี้ขับสี่ก็พูดไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ของช่วงล่างของอะไรเนี่ยผมมองว่า
อ่าครับ อืม ใช่ครับให้เสมอ อ่า อ่า
ช่วงล่างนี่ทำผม Amazing ทั้งคู่
อ่า
ก็คือเทอร่าเนี่ยความรู้สึกผมเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเขาทำได้แทบน้องๆเอเวอเรสต์เลย
อ่า
ทั้งที่ไม่ได้ล้อขอบ 20 เป็นล้อ
ใช่
18 250 18 มีความนุ่มมีความหนึบ
118 ด้วย จ้า
ลูดรางรถไฟ
สบายสบาย
ลูดทางคอนกรีตลูดทางลาดยางที่เป็นลอนคลื่นเฮ้ยนิ่งกระโดดคอสะพานเนี่ยตึ๊บเดียวอยู่ไม่ใช่ตึ๊บแล้วย้วยตุบบัดตุบเป๋
ครับ
ผมให้ผ่านนะการเก็บเสียงก็ใช้ได้เขาโฆษณาว่าเก็บเสียงดีมากแต่ผมว่ามันก็ยังมีเสียงอยู่แต่ก็ถือว่าเก็บดีนะในขณะที่
เยี่ยม ครับ อ่า
Trailblazer ก็เกินคาดเหมือนกันเกินคาดในแง่ที่ว่า
เข้าโค้งด้วย อ่า
คือผมไม่ได้คาดหวังในตัว
อ่า
Trailblazer จริงๆแต่ว่าพอขับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า โหรักรักเฉยเลย
มันมีดีตรงที่ว่าเฮ้ยนุ่มมีหนึบมีเพราะลองซัดโค้งหนักๆก็ไม่หลุดทั้งที่ไม่มี
<laughs> อ่า อ่าใช่
4S Full Time ให้เลือกใช้เพื่อเพิ่มการยึดเกาะแต่ว่า
ใช่ใช่
2S ก็ซัดสนุกสนานแล้วก็ความเร็วสูงก็ไม่ได้เสียวนะแต่ไม่ได้สูงมากนะฮะการจราจรมันติดขัดเอาเป็นว่ายกนี้เรื่อง
อืม ครับ
handling suspension เนี่ย ดีทั้งคู่
พอๆกันเลย
อย่าถามเลยว่าแล้วใครดีกว่ากันผมถ้าผมให้คะแนนผมจะให้แทบจะเท่ากันด้วย
เท่ากันเลย
ทั้งที่รายละเอียดทางวิศวกรรมมีความต่าง
ใช่
ส่วนระยะเบรกต่างนิดหน่อยเทอร่ารู้สึกเบรกคมกว่าเบรกดีกว่าทั้งที่หน้าดิสหลังดำแต่ในขณะที่
อืม
Trailblazer เบรกไม่ค่อยคมในความเห็นผมแต่ไม่คมไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ผมมองว่า
อืม
Trailblazer พอกดปั๊บการจับมันเนี่ยมันต้องกดแป้นคันแป้นของเหยียบของเบรกค่อนข้างลึกถึงจะจับ
อ่า อืม ครับ
เลยถ้ากดเบาๆมันเหมือนเวอร์เหมือนไม่หยุดมันไม่จับกดลึกหน่อยก็หยุดเพราะว่าเชฟ Trailblazer เนี่ยดิส 4ล้อนะฮะแต่ว่าเทอร่านี่จุดที่หลายคนก็ยัง
ใช่ ใช่ ดำ
ตำหนิอยู่ก็คือออกมาทีหลังเขาแต่ว่าหน้าดิสหลังดำไอ้เรื่องนี้มันป่วยการจะเถียง
<laughs> อ่า
คือไม่ได้บอกว่าหลังดำเบรกเนี่ยมันไม่พอหรือใช้งานไม่เหลือไม่ได้แต่ว่า
อ่าใช่
ก็เข้าดิส4ล้อกันหมดแล้วคุณหาเหตุผลดีๆมาอธิบายสิฮะ
ครับ
<laughs> ดำเบรกเนี่ยอำนาจในการเบรกสูงกว่าพื้นที่จับของผ้าเบรกเนี่ยมันสูงกว่าดิสแต่ว่ารูระบายความร้อนมันเนี่ยเทียบกับดิสมันระบายดีกว่า
เนี่ยอ่า ครับ
มันถ้าเบรกหนักเบรกบ่อยเนี่ยมันระบายความร้อนด้อยกว่าดิสแล้วการกระจายแรงเบรกให้มันนุ่มนวลเนี่ยดิส4มันดีกว่าหน้าดิสหลังดำเนาะความเห็นผมนะครับแต่ไม่ต้องดราม่ามันก็พอในการใช้งานแหละแต่อย่างที่บอกแหละเจ้าตลาดเอ่ยหรือใครต่อใครเอ่ยมันก็เริ่มจากหน้าดิสหลังดำแล้วสุดท้ายก็ดิส 4 ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมถึงแซวเล่นไงว่านิสสันคุณมาทีหลังคุณไปหาเหตุผลดีๆมา
ดีกว่า ครับ อ่า ครับ อืม <laughs> ดิสทั้งนั้น อืม เออแนวทางมันไปอย่างนั้นอ่ะพวงมาลัยพี่หมอ
พวงมาลัยอันนี้ก็แปลกนิดนึงว่าพวงมาลัย
ครับ
ทรงมดลูกของเทอร่านี่ที่หลายคนแซว แต่ขับสบายดีนะกับจับก็กระชับมือดีแม้รูปทรงมันดูไม่หวือหวาหรือไม่ฮารุฮารา
ครับครับ อืม เป็นไฮดรอลิกเนาะครับ
ก็ใช้งานโอเคแต่ว่าเมื่อเทียบกับ Trailblazer ผมว่า Trailblazer ที่เป็น EPS Electric หรือ
เป็นไฟ
Electronic Power Steering พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย
เป็น ไฟฟ้า
Everest จะขับพูดผิด
<laughs> อารมณ์มันเอเวอเรสต์ไง
Trailblazer จะขับคล้าย Everest ก็คือสาวมือเดียวได้เพราะพวงมาลัยไฟฟ้ามันเบาแต่คำว่าเบาพอวิ่งสัก100มันก็ไม่ได้เบาหวิวนะ
อ่า ใช่
มันกลับหน่วงขึ้นก็ใช้ได้เหมือนกัน
มันก็ หน่วงขึ้น
แต่ว่า
ใช่อ่า
ไม่ได้หน่วงเหมือนเกือบเอเวอเรสต์นะ ยังจะเบากว่าหน่อยอยู่ เวลาวิ่งเร็วขึ้นนะครับนะ แต่ผมชอบนะ มันขับสบายดีความ
ขับสบายเหมือนรถเก๋ง
นาวาร่าเหมือนจะต้องสาวอยู่หน่อย
ไฮดรอลิกครับ
แต่ใน segment นี้ใครต้องสาวสุด ผมบอกลงเลยความรู้สึกผมนะ Fortuner ส่วน Pajero Sport ก็ต้องสาวนะครับนะส่วนเบาขับสบายก็
ครับ
Everest กับ
อ่าก็แทบหมดละต่อไปประเด็นสุดท้ายความคุ้มค่าครับ
Chevrolet Trailblazer ครับ รา
ราคาใกล้เคียงเนาะ
คามันใกล้เคียงเลยเนาะทีนี้มันมีดีมี
เออ
advantage กับที่มันต่าง
อ่าอันเนี้ย
พวกรูปร่างหน้าตาบอกไปแล้ว พวกประโยชน์ใช้สอยกระจุกกระจิกเนี่ย
อืม อืม
เทอร่านี่ต้องชมว่ามีที่วางแก้วน้ำใต้ช่องแอร์มาแล้วใต้ช่องแอร์ด้านหน้าทำตัวเป็นโตโยต้าแล้ว
ครับ ใช่
ในขณะที่พวก ในของเชฟ Trailblazer ยังไม่มีตรงนั้น
ยังไม่มี
แต่มันแลกหมัดกันแลกหมัดกันตรงที่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละ พวก option ล้ำๆอย่าง Blind Spot Warning เตือนมุมอับมีทั้งคู่
อืม ทั้งคู่
Lane Departure Warning ออกนอกเลนแบบไม่เจตนาแบบไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเตือนทั้งคู่แต่ไม่ได้ดึงกลับ
อ่า มีทั้งคู่ ฉลาด
แต่ก็เตือนทั้งคู่เตือนถี่ด้วย
อ่า ใช่
เตือนการชนด้านหน้ามีไหม เอ้ยผมไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อันนี้ไม่
เออไม่ชัวร์ ผมไม่ชัวร์ว่านิสสันเทอร่ามีไหมนะเตือนการชนด้านหน้าแต่เหมือนจะไม่มีนะแต่มีระบบตรวจจับวัตถุที่เป็น
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี อ่า
Object Detection
ครับ
แต่เตือนการชนไหมผมขออภัยนะ ผมก็จำได้ไม่หมดเพราะนี่มันสดจริงๆ
ใช่
ใช้ความจำเอาล้วนๆนะครับนะ
ครับ
แต่ในขณะที่ Trailblazer มี Pre-collision alert เตือนการชนด้านหน้าแล้วได้ลองเองแล้ววันนี้
อืม
แต่แค่เตือนนะไม่ได้เบรกให้
ลั่นอ่า
เตือนนะไม่ได้เบรกให้
ปาเจโร่เบรกให้
อ่ะ blind spot มีpre collision ว่าไปแล้วในเรื่องของ lane departure ว่าไปแล้วมันยังมีตัวนี้มันยังมีตัวนี้เตือน
กระจก
ตรวจจับวัตถุอะไรเทอร่ามีว่าไป
อืม
เลยเบนบล็อกลืมเลย
กระจกกระจก กระจก360องศามันก็ถือว่าเด่นเหมือนกันนะชอบนะ
กล้อง 360 องศานี่เทอร่ามีเชฟโรเลต Trailblazer ไม่มีแต่ของเทอร่าจะมองยากนิดนึงเพราะไปอยู่ตรงกระจกมองหลัง
อ่าอ่าอ่า มัลติอลาวก็มีเออใช่
เป็นระบบ
ใช่
Intelligent Rear View Camera อะไรของเขา ซึ่งคุณต้องกดที่กระจก
ใช
แล้วก็มีปุ่มกดกดไล่เอาท่านไปศึกษาคู่มือเอา
่
อันก็ยอมรับว่าเทอร่ามีความว้าว
ครับ
ในหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน
มาทีหลัง
แต่บางอย่างอย่างที่บอกเทอร่าเนี่ยในราคาประมาณนี้เนี่ย
อืม
ลืมบอกไปทั้งคู่เนี่ยมีโหมดบวกลบ แต่ไม่มี paddle shift
ทั้งคู่
นะครับนะแล้วก็เทอร่าหน้าดิสหลังดำนะครับนะ
ครับอันนั้น
มือจับเสา A ด้านคนขับก็หายไปนะครับนะ
ครับ
บางอย่างมันก็นะเบาะทั้งคู่เบาะคนขับไฟฟ้านะครับแต่ว่าคนนั่งข้างคนขับอัตโนมือ
อ่า
แต่ของเทอร่าดีอย่างก็คือมีระบบดันหลังให้ด้วย ดันหลังเบาะนะครับนะมันแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมา
อืม ศูนย์บริการราคาขายต่อ
ผมจะไปฟันธงยังไงได้ไม่เคยใช้ทั้งสองอันผมมองว่าก็เป็นยี่ห้อรองทั้งคู่
ผม คือ ที่เราคุ้นที่เราคุ้นเคยว่าอะไรมันไปในทิศทาง
นิสสันน่าจะดีกว่าแน่ในแง่ของชื่อเสียงนะครับนะ
ประมาณนั้น นั่นแหละ
กำลังจะสื่อว่าประเด็นหัวข้อสุดท้ายที่คุยกันเรื่องความคุ้มค่าเรื่องอะไรนี้พูดยากเพราะว่า
ใช่ พูดยาก เราให้ค่าให้คุณต่างกันเนาะ
แลกหมัดกันคือแบบว่าผมมองว่าบางอย่างนี่ผมแอบว้าว
ใช่
Tire Pressure Monitoring ก็มีทั้งคู่ คือบางอย่างเนี่ยเทอร่าเนี่ยมันมาใหม่มันสด
ใช่ อ่า
บางอย่างมันก็ว้าว
ใช่
มันมี Lane Departure Warning มันมี Blind Spot นะฮะ มันมีนั่นมีนี่มี
อืม
diff lock หลัง
ใช่ใช่
เนี่ย เบาะนั่งก็สบาย
เยอะแยะ
แถว 2 ก็นั่งสบาย เป็นแถว 2 ที่เลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนไปหน้าเลื่อนไปหลังได้
อืม
มีไอ้กล้อง 360 องศา มีอะไรงี้เป็นระบบตรวจจับวัตถุอะไรอย่างงี้
โอ้เยอะแยะ
พวกนี้ก็ต้องยอมว่า ยกให้
อืม
ในขณะที่ Trailblazer อย่างที่บอกมันโมเดลมันจำนวนปีมัน
อืม
เก่ากว่าแล้วแต่คำว่าเก่ากว่าแล้วเมื่อปี
เก่าแล้ว
2 ปีก่อนนั้นมันมีมาประมาณนี้
โอ้โหมันไม่ธรรมดา
แม้มันไม่มี diff lock หลังแต่มันมี
ใช่
lane departure มันมี
ใช
tire pressure monitoring มันมี
่ อ่า
blind spot มัน disc brake 4ล้อ
ใช่มันครบเลย
ข้างในก็พราวในระดับหนึ่งนะครับนะก็เลยมองว่า
handling ช่วงล่างอะไรต่างๆก็
ราคาก็พอกันอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมตอบได้เลยนะ
เออ ว่า
ผมให้มันแทบจะสูสีกัน แต่ความสดเป็นของเทอร่า
ใช่ แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ แต่รสชาติการขับขี่เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า Trailblazer ไม่เป็นรอง
ใช่
เพราะฉะนั้นนาทีนี้
ในอารมณ์การนั่งสองคันนะผมชอบ
คนขับผมเองนะ ชอบ Trailblazer
ผมชอบ Trailblazer
อีกอย่างประเด็นสำคัญสุด Trailblazer ตอนนี้ที่ยอดฮอตขึ้นมาเนี่ย
<laughs> ครับ
ท่านทราบไหม เขามีตัวล่างสุดคือ LT
อ่า
และตัวตกแต่ง LTZ คูณ4คูณ2แล้วก็ LTZ Top 4 คูณ 4ไอ้
ใช่ ใช่ ใช่สี่สี่สี่
LT เนี่ยราคาขาย 1244 ล้านเขาเนี่ย
ครับ
มีโปรโมชั่นลดเหลือ 999 99 แล้วก็ถึงได้ขายดีอยู่เนี่ยในขณะที่ Terra เนี่ยตัวล่างสุดคือตัว
ถล่มทลายครับ
VL นี่ 13 ต้นๆ
อืม ครับ
ตัว VL ตกแต่ง4คูณ2เนี่ยจะเป็น
อืม
13 กลางๆนะครับนะ
กลาง
กลางค่อนปลายแหละในขณะที่
ๆครับ
VL 4คูณ4เป็น 14 ต้น ซึ่งปรับราคาอีกก็เป็น 14 ปลาย เพราะฉะนั้น
อืม เติมไปเยอะเลยครับ
ที่เหลือเนี่ยผมไม่สามารถพูดได้ละเอียดเพราะไม่ได้เจาะข้อมูลมาขนาดนั้น
ครับ
แนะนำว่าไปลองขับ
แล้ว
แล้วดูว่าถูกจริตกับอะไร
ห้าอันไหน
ผมมองว่า performance การขับขี่ดีทั้งคู่รายละเอียดที่ต่างกันเป็นเรื่องของปลีกย่อยมาแลกมา
ดี อ่าใช่
ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านแล้วแหละนะครับนะ
ท่านให้ค่าคุณอันไหน
ใช่
ครับผม
นั่นแหละ เพราะมีดีทั้งคู่ผมไม่แปลกใจเลยเฮ้ยมันขับดีนะ
อืม
ขับดีทั้งคู่
อ่า
ไม่มีรถคันไหน perfect สุด แต่ว่ายอมรับเลยว่าแม้เป็นมวยรองก็ดูถูกไม่ได้ประมาทไม่ได้เป็นมวยรองที่อยากจะบอกว่า performance พูดถึง
เป็นมวยรอง ที่ต่อยกันมัน ครับ
performance การขับขี่นะ
ใช่
เหนือกว่ามวยหลักบางคัน
<laughs> อ่า
performance การขับขี่นะ พูดถึง performance การขับขี่ แต่ถ้าพูดถึงรายละเอียดจุกจุกจิกจิกบางด้านก็อย่างที่บอกแล้วไง
อ่าอ่า ครับ
สินค้าผลิตภัณฑ์มีปัญหาไหม ความเป๊ะของศูนย์มันยังไงการใช้ยาวๆแล้วเป็นยังไง
อืม ใช่ใช่
การตอบโจทย์ในเรื่องประโยชน์ใช้สอยหรือการประดับประดาให้มันดูฮารูฮาลาดูดีดูอะไรเนี่ย
อ่า ใช่
พวกนี้คุณให้อะไรเป็นจุดเด่น
ใช่
ก็ไปเลือกตัวนั้นนะครับนะ
เลือกเอา เนาะ
เดี๋ยวสุดท้ายที่อยากจะบอกคือเทอร่ายุเรียวมันก็ดีในระดับหนึ่งเป็นรถใหม่เนาะแต่บางอย่างก็ยังแอบยังเหมือนกักกักยังต้องรอ
อืม เทียบไปอยู่
minor change ต่อไปหรืออะไรยังไง
ครับ
แต่ Trailblazer ที่ออกมานานแล้ว ผมแอบปลื้ม เฮ้ยมันมีดีนะแต่ก็อย่างที่บอกราคาเกือบ1.5
ใช่
ล้านเนี่ย
อ่า
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ก็ต้องไปดูแหละว่าสิ่งที่ให้มาว้าวในใจคุณไหมมันก็มีดีครบครันแต่อย่างที่บอกบางอย่างก็สะดุดตกม้าตายไฟหน้าฮาโลเจนอ๋อลืมไม่พูดไม่ได้เชฟ
อืม
Trailblazer นี่มีอีกอย่างที่ผมก็แอบว้าวปลื้ม
เออสตาร์ท
ระบบสตาร์ทจากกุญแจรีโมท
เออ ใช่เปิดได้เลยนะครับ
ท่านจอดรถตากแดดนานๆเนี่ยท่านจะก้าวเข้าไปรถเนี่ยท่านสตาร์ทด้วยกุญแจก่อนเปิดแอร์ไว้ก่อนแล้วท่านค่อยไปเปิดล็อกรถขึ้นมาใหม่แล้วก็เปิดใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ อ่า อ่าครับ
อันนี้ก็โอเคนะเพราะรู้สึกว่า PPV ยังไม่มี
มีใช่มี
ในเจ้าอื่นๆนี่ option อันเนี้ย
ใช่มีเจ้านี้แหละ
เป็นของ Trailblazer อันเดียวซึ่งก็เอาเป็นจุดขายได้เหมือนกันนะครับนะ
สุดยอดอันนี้ชอบ ใช่แล้ว
ต้องลองดูฮะแล้วอย่างที่บอกแหละไปให้ค่าให้คุณเอาแหม
แล้วอย่างที่บอก
ถ้ามันไฟหน้าทำให้มันดูหล่อๆกว่านี้
อ่า
อ๋ออีกอย่างหนึ่ง Trailblazer เองราคาประมาณนี้ไอ้ปุ่ม start stop ก็ไม่มี และไอ้ปุ่มเปิดที่
อ่า
มือจับเนี่ยที่เป็นแบบปุ่มกดนะก็ไม่มียังต้องเป็นกุญแจอยู่นะครับนะก็ถึงได้บอกแล้วไงว่าบางทีราคาก็ไม่น้อยแล้วนะแต่สิ่งบางอย่างที่ให้มาก็เกินว้าวแต่บางอย่างก็ยังอย่างที่ผมพูดไงไม่มีใคร
อ่าไม่มี อืม ครับเกินกว่า อ่า
perfect
ใช่
ไปไล่เรียงรายละเอียดดูแล้วดูแล้วกันว่าอันไหนที่ตัวเองคิดว่า
ชอบอันไหน
ใจจะใช้ผมนึกสื่อไงแลกกันไปแลกกันมา
ใช่แล้วกันมาแล้วแต่เราให้ค่ายคุณอันไหน
ต้องไป test เองนะครับไม่ได้ชวนดราม่าขอเสริมนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้เทียบระหว่าง
อ่า
Nissan Terra กับตัวขับ4ตัวขับ4นะครับกับ
ครับ
Chevrolet Trailblazer เนี่ย Trailblazer ต้องบอกตรงๆว่าถุงลมหน้าถุงลมนิรภัย2ใบของ Trailblazer เนี่ยมันไม่ว้าวแล้วสมัยนี้มันน้อยไป
อืม ใช่
นะครับที่ Terra ก็จัดเต็มนะครับ7ใบเนาะ7ก็คือคนขับคนนั่งใต้หัวเข่าคนขับแล้วก็ข้างเบาะ2ข้างแล้วก็ม่าน2ข้างนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลืมบอกนิดหนึ่งแล้วก็เทอร่ารู้สึกจะยังไม่มีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับนะแต่ว่า
ครับ
Trailblazer มีเป็นเตือนไม่ได้ชะลอนะฮะ alert เฉยๆแต่ไม่ได้เบรกให้เหมือนกับ
อ่า ครับ
Everest กับ Pajero Sport นะครับนะเสริมนิดนึงครับ
ไททันยังเบรกให้เลย
โอเคเนาะพอได้ไอเดีย
ครับก็พอจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านได้นะครับก็ขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็เปรียบมวยสั้นๆง่ายๆระหว่าง
ครับ
นิสสันเทอร่านะครับกับ Trailblazer
Chevrolet Trailblazer
ใช่ครับ LT
ตัวท็อปขับ4 ทั้งคู่มีดีทั้งคู่ครับลองเองเถิด
ครับ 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 แล้วจะเกิดผล
รอชม ก็รอชมคลิปประกอบการตัดสินใจได้แต่ท้ายที่สุดอยู่ที่ท่านต้องไปควรจะไปลองเองเนาะโอเค
อ่าใช่ ครับผม CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับและเช่นเดิมขอขอบคุณ
อ๋อลืมสถานที่เนาะ
สถานที่น่ารักมาก
ปั๊มบางจากสหกรณ์การเกษตรดอนตูมเจ้าเก่า
ครับ อินทนินบางจากดอนตุม
อินทนินในปั๊มบางจากสหกรณ์การเกษตรดอนตูมอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเอื้อเฟื้อสถานที่ครับ
ครับ ครับ น่ารักสม่ำเสมอ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย